สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพวกผม3คนครับผมวันนี้เราก็จะมา
สวัสดีครับ
blind test ทายราคาเมาส์กันนะครับผมก็กติกาก็คือมีเวลา1นาทีให้ลองจับเมาส์ดูก็มาเริ่มถึงที่เมาส์ตัวแรกนะครับผมเริ่มก่อนครับผม
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
3 4จับเวลา
อย่า เสียวจัดสัมผัสข้างๆจับถูๆลูบๆ
What?
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ มันมีการาคาไหม
พี่ต้องเดาใครเดาใกล้เคียงสุดก็ได้คะแนนไป
ผมว่าผมพอรู้แล้วว่ามันน่าจะไม่เกินนี้แต่ผมมีราคาในใจแล้ว
เอาหมดเวลารู้สึกเป็นไง
มันไม่แน่นนะครับผมว่ามันคุกกึกกึกกึกกักมันถ้าเป็นเมาส์ราคาแพงๆหน่อยมันก็จะแบบแน่น
โดยคิดว่าราคาถูกเหรอพูดได้นะ
คิดว่าถูกครับคิดว่าถูก
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
3 4ไป <laughs> ทำไม
เมาปะเนี่ยของเล่นปะเนี่ยเหมือนไอ้ที่แบบมันรถเงี้ยแล้วมันเป็นกึ่งไปข้างหน้า
เมาส์ดิเฮียมันเลื่อนหน้าจอได้ทียาวอ่อน
เออ เอ้า ได้ไหม
เป็นไงฟิล
ฟิลเหรอครับ
มันจับนมปะ
ไม่เหมือนจับนม
ไม่เหมือนจับนมหมอ
ไม่เหมือนมันแบบบางๆไม่ค่อยแน่นครับคลิกก็ เนี่ยมันแบบว่า
ดูคลิปก็รู้แล้ว
ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเมาส์ราคาถูกครับไม่น่าแพงแล้วก็น่าจะ
เอาหมดเวลาครับ
อาเต้
นี่
ไอ้นี่ไม่น่ารู้เรื่อง กูดูจากราศีมาแล้ว
รู้ ให้มาเป็นไง
เฮ้ยพร้อมยังเอ้ยจับก่อนเลย
เฮ้ยเขาให้มาเฮ้ยเขาให้มาทายเมาส์ไอ้เหี้ยมา
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ
warm เฉย
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
3 4 ไป
เฮ้ย warm อะไร feeling การจับเป็นไง
เอารู้จากการหมุนผมก็รู้แล้วเซ็นเซอร์ดูดิ เซ็นเซอร์โคตรฉา
รู้เรื่องขนาดนั้นเลยเหรออันนี้กี่เฮิร์ตอะ
จริง อันนี้ประมาณเซ็นเซอร์สัก250
ฮะ
110 เฮิร์ตเหรอ
เหี้ยมั่วปะเนี่ย
เพราะว่า1,000 เฮิร์ตซ์อะไรดีกว่านี้
คิดว่าราคาเท่าไหร่
ราคาถูกเลยอย่างเงี้ย
ถูกเหรอ
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอมึงใช้นะมึงเคยใช้
เอาไม่เอาไว้ทำงานไงสมัยเมื่อ20 ปีที่แล้ว
โอ้
นานไป
โดนฟ้องแน่200,000นะ
เอาไว้ทำงานมองอย่างเงี้ย
มีตังค์จ่ายปะเนี่ย200,000แล้วโดนฟ้องอ่ะ
ไม่มี
มึงก็ทำงานปลดหนี้นะ
โอเคหมดเวลาเอามือออกครับ ถึงเวลาทาย
ผมว่าสัก1,499 บาทครับไม่เกินนี้
ตาย
อ่ะ
99 บาท
ร้อยเดียวนะ
ผมไม่เกิน500
เอา รีบไปเป๊ะ
กูไปคิดถึง logitech อันนั้นอะ
599โดยประมาณ
99 บาท
799 บาทครับ
เฮ้ยไม่ทันแล้วพันเมื่อกี้นี้ห้ามเปลี่ยน
อันนี้ confirm เมื่อกี้ไม่ confirm อันนี้ confirm
ไม่
คำตอบสุดท้าย
อ่ะ799
99
599
คำตอบคือ259 บาทครับ
ใครใกล้เคียง
ไอ้เด้
เต้ใจเคียงสุด
อ๋อมันต่าง 100 เดียวนี่วะ
เปิดได้เปิดได้เปิดได้เอาขึ้นมาเลย
What the fuck is this mouse? Seriously?
โอเคเต้ได้ข้อนี้ไปครับ
แล้วก็มาพบกับตัวที่2ด้วยกันนะครับก็ไปเริ่มกันเลย
ไปจับเวลา
ไอ้อันนี้แน่นอยู่
ดีกว่าเดิม เยอะเยอะ
แน่นจัดเลยแน่นแน่นแน่นอยู่
แน่นอยู่นะ แน่นอยู่นะ
แน่นอยู่ อันนี้เป็น wireless เหรอ
ใช่
เฮ้ย
เป็น wireless ด้วย
เอารุ่นไปด้วยเลยเอารุ่นกับราคาไปเลย
รุ่นเกินมันก็จะโหดไป
โลก้ากอเลียสไวเปอร์
เซ็นเซอร์ก็เขาก็นิ่งอยู่ทำออกมาได้ดีตอบโจทย์
อ้าวหมดเวลาเอามือออกครับอย่ามองอย่ามองอย่ามอง รู้สึกไงรู้สึกไง
ก็รู้สึกแน่นกว่าเดิมครับแล้วก็เป็น wireless ด้วยราคาก็น่าจะมีราคาอยู่เมาส์ตัวเนี้ย
อาจารย์ทีพร้อมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียอย่าโกงดิ
เฮ้ย อย่าโกง
ตบแม่งเลยเฮียใกล้ๆมือด้วย
สามสี่ไป
แน่นนะ
โอ้โคตรง่ายเลย
เฮ้ยเฮ้ย
Logitech 703 ครับง่ายมาก
ใช่เหรอพี่จับไม่รู้เลยเหรอ
รู้เลย
เฮียตอบได้ยันเมาส์เลยเหรอ
ใช่แต่กูไม่รู้ราคาว่ะ พูดจริงนะ
จำได้ว่าราคา
เอ้ยอันนี้อะไรวะหมูวะ
หมูก็ดิ
หมูนี่ใครวะ
เฮ้ย
หมูพ่อนิกก็ดิ
ลงค่าสัตว์กับมึงเนี่ย
พ่อนิกเหรอใครอะชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อหมู
พ่อนิกเลย อะไรวะมันเท่าไหร่วะเฮียราคามันคุ้นๆนะแต่รู้ว่าราวๆประมาณเท่าไหร่แต่ไม่รู้ราคาที่แน่ชัด
Logitech confirm G703
หมดเวลา ตาเต้ แบบนี้แบบนี้เฮ้ยมันสอดมือเข้าไปแล้ว
อย่าพึ่งดิไอ้เต้มันโกงเนี่ยพึ่งดิ
เฮียมึงรีบจังวะ
ไอ้เหี้ยลองก่อนดิ
สามสี่ไป
อืม ไอ้เมาส์คุณอยู่เมาส์เนี่ย
เอาอะไรมาชื่อรุ่นอะไร
แต่ไม่เคยเล่น
ชื่อรุ่นอะไร
ไอ้เมาส์อะไรวะไอ้กันดั้มอะไรพวกเนี้ย
กันดั้มอะไรอ่ะไหนยิงบอดโชว์ดิ
เมาส์ใหญ่
กันดั้มเหี้ยอะไรวะ
ดูดิมันต้องเล่นเล่นเป็นถนัด
โอ
อุ้ยอุ้ย้แน่นยังอ่ะ
ย
เดี๋ยวจัด โอ้ผมรู้ผมรู้ผมรู้
ชื่อรุ่นอะไร
ผมรู้ไม่ใช่ Logitech
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ราคาอะไร
ประมาณน่าจะไม่เกิน2,000
ไม่ใช่ Logitech
ไม่ใช่
G
อ้าวหมดเวลาครับเอามือออกเอามือออกถึงเวลาทาย
999 บาทครับตอนแรกผมคิดว่า Logitech แต่พอผมที่ผมเคยจับ G703 มันไม่มีแบบปรับใต้เมาส์ด้วยเท่าที่ผมจำได้นะอาจจะมีแต่ผมลืมแล้ว
ผม1,700
เฮีย
1,700
เพราะว่าอะไรเพราะอะไร
เพราะว่ามันอันนั้นนะมัน
แพงยังวะ
wireless อย่างเดียวเลย
ผม2,200ครับเพราะมันคือ Logitech G703 ครับสองคนนี้มั่ว
เฉลยครับ
ครับ
ราคา 1,990 บาทครับ G603
มี G6 ด้วยเหรอ
ใช่
เพราะมันคือ Logitech G703 ครับสองคนนี้มั่ว ฮะ
อะไร
Are you kidding me?
ไหนดูดิ
เห็นป่ะบอกแล้ว Logitech กูจำได้แต่ไอ้เฮียมี G6 ด้วยเหรอ
ใครใกล้เคียงสุดนะทีตอบ2,200
2,200
เต้
1,700
อ๋อผมใกล้กว่าผมใกล้กว่า
เดียว
สรุปครับผมใกล้เคียงสุดครับ
ข้อนี้
ได้คะแนน1คะแนน
นี่เราก็ มาเดินทางมาถึงเมาส์ตัวที่ 3 กันแล้วนะครับผมก็ไปรับชมกันได้เลย
พร้อม
พร้อม
ไป
ไป I think I know it อ่ะ I know it bro I know it I use it every day นะ
ถุงยางเหรอ
นะ ใช่เหรอ
เอาถุงยางมาให้จับเหรอครับ ฮะ you every day why you quiet bro
ยาว เกี่ยวเหี้ยเมาส์ในถุงยาง
อย่ามองอย่ามองนะอย่ามอง
ไม่ได้มองก็คือแบบมองมือตัวเองอยู่ว่าจับเมาส์
อ้าวหมดเวลาเอามือออกครับ
เชี่ยไม่มั่นใจเลยเว้ย
เอามือออก
มือออก
เอามือออก
รอพี่ขี้โกงอ่ะ
เฮ้ย
พร้อมครับ
ครับ
go
You know it? Of course we know bro.
แม่งปิดฝาได้ไม่ฉลาดเนี่ย
ครึ่งๆหน่อยครึ่งๆ
ว่าจีโฟตัวธรรมดาเนี่ย
เออตัวธรรมดาเลยมีน้ำหนักหน่อยไม่น่าใช่ superlight แน่
เออตัวธรรมดากูลืมราคาว่ะเฮีย
กูขอตอบถูกมั้งเหอะเฮียรู้ขนาดไหนแล้วกูอะ
เอาหมดเวลาครับ
ไอ้นี่นะความรู้เยอะเฮียตอบมั่วกูดูทรงละ
ไม่มั่ว
พร้อมนะเต้ 3 4ไป
ทำเป็นความรู้เยอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย RGB ออกมากูเห็น
เต้ก็แอบมองไงบอกอย่ามอง
ไอ้ มันผมไปดิมันมาเห็นพอดีไอ้ RGB ทะลุพี่ออกมา
อ้าวพี่ปรับความไวเมาส์ไม่ได้อะ
อ่านไม่ได้
ปุ่มใต้อ๋อนี่มันปรับตุ่มใต้เมาส์นี่
เออ
ดีป่ะ
เหมือนเมาส์เหมือนตัวเมื่อกี้เลยรุ่นเดียวกันชัวร์มีใต้เมาส์อย่างนี้
นี่น่าจะเป็น G603 G703 อ่ะ
นี่ G304
ฮะ มีด้วยเหรอ
ไม่มีนะไม่มี
นี่ไอ้
ม
มี
ี
แต่ G403 นะไม่มี
สายไง
เออ
304นะ
มั่วแล้ว
ผมรู้ราคาแล้วตอนเนี้ย
เอาหมดเวลา
ขออนุญาตตอบครับ3990ครับ
3990เต้ครับ
3190
3,500ครับ
คำตอบที่ถูกก็คือ 3,790 ครับ
Yeah it's me brother
เท่าไหร่
3990เอามาดูดิ
90 บาท
จีโปรธรรมดานะ
ที่ธรรมดามีเห็นแสงประมาณอะ
จีโบธรรมดา
ตัวที่สี่ครับไป let's go
ดูสายพี่รู้เลย
กอเลียส
จริงๆตัวนี้มีทั้งแบบสายแล้วก็ไม่มีสาย
โอ้โหกอเลียส
แต่โคตรง่าย
กอเลียส
โคตรง่าย
ไอเคยใช้ด้วยแต่เมื่อนานมาแล้วเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะความรู้สึกมันยังคงอยู่เหมือนกับเรารักใครสักคนหนึ่งอะความรู้สึกมันยังอยู่มันไม่เคยจางหายออกไปหรอก
KY
เรารักใครสักคนหนึ่งอะความรู้สึกมันยังอยู่มันไม่เคยจางหายออกไปหรอก
หมดเวลา
I think I know ครับ
พร้อมครับ
ไปครับ
ไอ้มันแกะตัวได้ด้วยใช่ปะ
ฮะ
มันแกะตัวได้ปะ
ไม่รู้อะ
feel เป็นไง
เดี๋ยว
feel
feel อ่ะ feel ก็คือ
feel ดีอยู่มัน slope ไปกับมืออะ
ใช่ครับ feel ดีอยู่ครับเหมาะคนจับแบบ
เซนเซอร์ดีด้วยเนี่ย
เขาเรียกว่าจับอะไรนะจับแบบ claw
จับแบบ claw จับแบบจิกเมาส์
แบบ claw แบบจิกเมาส์ ถึงว่าแน่นอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่อ่ะเตะพี่รู้ละ
เอ้า
พอละ
ไอ้นี่ก็น่าเดาเหมือนเดิม
ไม่เดาผมรู้ถ้าเป็นสายเนี่ยพร้อมไป
ดูทรงแล้ว
go
เรื่องเอาตูดแบนนะ
ฮะตูดแบน นี่นะตูดแบนอันเนี้ยนะ
ตูดมันโกงแต่แค่ข้างหน้ามันเรียบ
ตูดยังโด่งเลยบอกตูดแบน
อันนี้มีคนเคยใช้เล่นมาโลวาโลปะเนี่ย
มี
มีคนดังด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
feeling ผมว่า feeling เหมือนเมาส์ยี่ห้อดังเลยครับ ข้อมือนะดูยิงดูการยิง
อุ้ยแม่นจัด
ดูการยิง
เต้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 
โอ้ยไม่ดีแล้ว
อะไร
feel มันก็แน่นมือครับผมว่าน่าจะเป็นแบบ gaming ทั่วไปเลยแต่ก็แบรนด์น่าจะแหวกแนวหน่อยเท่าที่ผมคิดนะมันมีราคาอยู่ตัวเนี้ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็น pro player ชื่อดังใช้เมื่อนานมาแล้ว
คิดว่าเป็นตัวอะไร
ผมขอเก็บคำตอบไว้ก่อนแล้วให้คนอื่นตอบกัน
โอเค
เดี๋ยวเขาก๊อป
ผมว่า
อ่ะเต้
3,400
ถามมาสี่เดียว
3,400 โอ้โห
อ่ะพี่ตัน
2490ครับ
อุ้ยราคาเดียวผมเลยอะ
ไม่มันมั่ว
เราตอบราคาเมื่อกี้อะก๊อปได้ปะ
จบได้
ก็ได้คะแนนคู่เหรอ
2,490ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าก๊อป
เพราะว่ามันน่าจะราคานั้นแหละ
เพราะว่าก๊อปไอ้เหี้ยก๊อป
ไม่ได้ก๊อป ไม่ก๊อป
ไอ้สัตว์ถ้ามึงรู้จริงมึงตอบก่อนแล้วก๊อป
แล้วก็ราคาประมาณนี้เลยครับผมเคยเห็นในเว็บ
โอเคเฉลยครับ เปิดเลย
2,690
3,190
ฮะ
ตีได้ครับ เป็นเมาส์โลก้า
ไม่รู้ว่าผมมั่ว
สปอนสปอนสปอน
ไอ้เต้มึงเก่งยังวะ
ไอ้เหี้ยทรงมึงคือ XM1R เลยนะเว้ย Shinryu Pro Wireless Gaming Mouse หมดกังวลเรื่องเมาส์เบิ้ลหรือคลิกนิ่ม คลิกแข็งเกินไป เพราะสามารถเลือกสวิตช์ได้ด้วยระบบ Hot Swap Switch ความพิเศษของเมาส์ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนสวิตช์ได้มีสวิตช์สำรองในกล่องอีก 4 ชุด เลือกปรับการคลิกได้ตลอดเวลาที่คุณต้องการด้วยระบบ Hot Swap Switch ที่สามารถปรับการ P-Travel ได้ในตัวสวิตช์ Huno Blue Shell Pink Dot มี Operating Force ที่ 70 GF และทนสูงถึง 80 ล้านครั้ง เหมาะสำหรับเกมทุกประเภท และยิ่งเหมาะสำหรับเกม FPS Shooting สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจโลกาครับผม ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแบรนด์ต่างประเทศครับผมเพราะผมเคยจับตัว Endgame XM1R มา มึงคิดเหมือนกูเหรอ
คิดว่าตอนแรกคิดว่าเหมือนกอเลียส
เออ
ผมไม่รู้จักเลยผมไม่เคยจับเมาส์ตรงนี้เลย
กอเลียสโมเดลทั้งอย่าง
ใช่ เพราะว่าทรงแม่ง slope ลงไปอ่ะไม่เคยเห็นแบรนด์ไทยเขาทำทรง slope ลงไปไง แล้วก็เป็น wireless ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
มีสีด้วยเนี่ย
ใช่มีสีด้วยแบบ มีเห็นแบรนด์โลก้าด้วยผมว่าเฟี้ยวจัดเลยอันเนี้ย
โอเค ตัวต่อไป
ก็ไปรับชมเมาส์ตัวที่ 5 กันได้เลยครับ หายมีรูด้วยเฮีย
แบบเดียวกับไฟน้ำเมาปะ
เออ น่าจะใช่นะ ทรงแม่งคล้ายมากเลย แต่ไม่น่าใช่ Final Mouse วะเฮ้ยกูว่าใช่วะผมรู้แล้ว เมาส์นี้เป็นเมาส์ของผมเองด้วยเฮีย <laughs> ไม่ใช่เลยหรอก
ได้เหรอ
แล้วมันคือเมาส์ผมดิเฮียประเด็นน่ะ แต่ผมลืมราคาไว้เฮียผมซื้อราคานอกมา ถ้าราคาจริงๆมันก็อยู่ที่
ตอบเป็นดอนได้ปะ
จอบคาถาตอบได้เป็นนอนตอบได้หมดเวลา
มันก็คือเมาส์ผมอะไอ้ที่ถ้าผมลืมราคาว่ะ
ผมเอง
3 4ไป
ครับ ผมรู้ละไฟน้ำเมานินจาครับเต้
นะ
ไอ้นี่ไม่รู้
ไอ้นี่สลับหน่อยสลับหน่อย
อ่ะสลับละอ่ะเต้
อ่ะ
ไปเลย
มันนั่งนี่
แค่นี้นะ แล้วผมไม่เคยใช้เมาส์แพง
อันนี้มัน250เอง
มันอาจจะไม่แพงก็ได้นะ
ใช่เหรอพร้อมไป
3 4ไป
มันไม่เคยใช้แล้วเมาส์อะไรเหมือนขนมมันนะพี่ขนมมีรู
หนุ่มมีรูเฮียอะไรมึงวะ
ไม่รู้
เฮียไม่รู้ราคาว่ะ ซื้อมาเองแต่เสือกจำไม่ได้ ราคามันไม่คงที่อ่ะ
feel เหมือนเมาส์ไอ้ตัวแรกเลย แต่เปิดตูดได้
เปิดจุดได้
หาไปเที่ยวนะน้อง
เอาหมดเวลาครับ
ผมขอทายที่450 ดอลลาร์ครับ
ผมว่า4,000
4,000 ดอลเลยเหรอ
4,000 บาท
อ่ะ4,000 บาทอ่ะข้ามเลยผมว่า250 ดอล
250 ดอล
300อ่ะกลมๆ
เอากี่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
320อ่ะ
เฮ้ย
หยอก
เอาเท่าไหร่อ่ะตอบคำตอบสุดท้ายครับ
450 ดอลลาร์ครับ
4,000 บาท
275 ดอล
คำตอบก็คือ370 ดอล พี่ตาลใกล้สุด
My mouse bro, my mouse is my mouse.
อ่ะเปิด
เมาเหี้ยไอ้
ใช่เมาพี่แหละ
Yeah, it's my mouse bro, I said จำได้อยู่
ไอ้ ของพี่จริงด้วย
ของพี่ตาลเลย
ไม่มีข้างล่างอ่ะ
พี่เอาไปจากตู้นี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับวันนี้ที่เรามาทายราคาเมาส์กันก็ผมได้คะแนน2คะแนนเต้ได้คะแนน2คะแนนส่วนคนกากสุดได้คะแนนเดียวก็ไม่รู้ว่าอะไรก็น่าจะกาก ครับผมก็จริงๆแล้วเรื่องเมาส์อะครับอยากฝากไว้ถึงทุกๆคน <coughs> ไม่จำเป็นต้องมีแบรนด์หรือว่าต้องมีราคาอยากให้ทุกคนจับแล้วรู้สึกถนัดมากกว่าแล้วรู้สึกว่า feeling การในการจับในการยิงการสะบัดเมาส์อะไรอะมันไปกับมือเราผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กว่าเลือกเมาส์ที่เหมาะสมกับตัวเองดีที่สุดแล้วครับวันนี้ก็จบไปแล้วครับผมกับการทายราคาเมาส์กัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารทางช่องทาง YouTube ครับผม See ya บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค